จะให้เลิกรักได้ยังไง ขนาดเลิกคิดถึงยังทำไม่ได้เลย
มันคิดถึงเธออีกแล้ว ไม่เคยน้อยลงสักวัน บอกไม่ถูกเหมือนกันทำไมเป็นอย่างนี้
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจก็เธอดึงดูดขนาดนี้ ยิ่งใกล้เธอคนดี ยิ่งมีใจให้เธอมากทุกวัน รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคืนเพลงบรรเลงห้องไป
อยากจะลองเปลี่ยนความสัมพันธ์จากที่ยืนอยู่ตรงนั้นมายืนข้างกันตรงนี้ แค่อยากให้พี่ลองดูสักทีเพื่อพี่จะติดใจ ถ้าเธอไม่ชอบกระเทียม เราให้หอมก็ได้นะ
คบคบกันมานานไม่ยอมให้ใช้นามสกุล รักเละชุลมุนก็พอจะอดทนไหว มารักรักเธอจนเกินพอใจ ทำใจว่าเราจะต้องขาดทุน ซิกแซกไปเป็นเดือน เคลื่อนเคลื่อนไปเป็นปี
บอนแล้วก็นอนไม่ได้ อยู่บางไทรแล้วก็ไม่มีสุข อยู่บางพลัดพัดพาสะดุดแล้วมันอิดมันหงุดแล้วไม่เหมือนบางโพ อยู่บางซื่อแล้วก็มือไม้อ่อน อยู่บางซ่อนหาพรไม่
Say I
I
love
love
you. Say you.
Me.
No, you.
Me.
No, you.
Me.
สำหรับคนที่อยากผอมที่กำลังลดความอ้วนนะ คุณต้องเลิกกินข้าว และหันมากินเราแทน
เป็นกุลสตรีที่รักสนุก ชอบไปบุกและตามผับตามบาร์ฉันชอบคุ กับคนแปลกหน้าชอบเฮฮาแต่ไม่ว่าผู้ชายคุณพ่อคุณแม่ฉันอยู่ใน
ก็อยากจะถามสเปคของพี่ ว่าแบบนี้แบบนี้ละชอบไหม ว่าพี่บ่าวพี่บ่าวน้องสาวสวยไหมคะพี่ชอบสาวตา
ได้ยินข่าวว่าโสดติ ไสเบิ่งหน้าใกล้ๆดู โอ้ยสมพอละด่าคือแมงละงามต่ำคันไถดิแม่ก็เป็นตาโสดอยู่ดอกสู
โอ้ยไอตัวเล็กของเขาโตเต็มวัยที่ผ่านมานะพูดจริงๆนะครับเขาคนเต็มใจ Happy Anniversary
อย่าเผลอน่ารักวันนี้ได้ไหม อย่าทำเป็นเหมือนว่าใจตรงกัน
อยากโทรไปหา ตังแต่ตังยังไม่เติมโปรโมชั่นเสริมโทรฟรีก็เพิ่งหมดไป อยากจะเตะฮัลโหลแต่มันโทรไม่
คนมีรอยสักอ่ะใครก็มองว่าเลวใครก็มองไม่ดี ดูไม่มีงานทำบางก็ว่าขายยา บางก็ว่าเป็นนักเลง บางก็มองว่าเป็นขี้คุก อย่ามองภาพรวมซิแยกเป็นบุคคลไป ไม่ใช่ว่าเอารอยสักมาตีความหมาย รอยสักไม่ใช่เครื่องหมายของคนเลว แต่มันเป็นสัญลักษณ์ของคนที่ชอบศิลปะ ไม่ใช่อยู่บนกระดาษหรือว่าฝาผนัง มีตังอย่างเดียวทำไม่ได้นะเว้ย มึงต้องอดทนด้วย เพราะมันเจ็บ ก็คนมันชอบอะ ชอบมันสักไม่ใช่ ไอ้ที่สงสัยพ่อแม่ห้ามพ่อป้าข้างบ้านน่ะเสือกโอ้โหถามกันบ่อยมากสักแบบนี้มีงานทำเหรอสักแบบนี้เขาจะรับเหรอสักแบบนี้ทำงานอะไรคือป้าคะเผลอๆพวกที่สักลายอะหาตังค์ได้เยอะกว่าพวกที่มีงานดีๆทำอีกป้ามาวัดกันแค่รอยสักเลยโอ้โหเข้าใจเนาะป้าเนาะและสุดท้ายก็ฝากถึงไอ้พวกที่ชอบถามนะว่าทำไมต้องสัก แล้วกูถามมึงบ้างได้ไหม
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจก็เธอดึงดูดขนาดนี้ ยิ่งใกล้เธอคนดี ยิ่งมีใจให้เธอมากทุกวัน รักเธอแล้วใจต้องมีเสียงเพลงให้ใจคืนเพลงบรรเลงห้องไป
ผิดหวัง ถึงน้ำตาพังยังกินข้าวแซ่บร้องไห้จนเสียงแหบก็ยังบ่ตายถึงอายไม่มาแล้ว